โครงการพัฒนาและส่งเสริมการใช้ระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล โอเบค Content Center ประเภทผู้ขับเคลื่อนระบบสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลระดับสถานศึกษา นายปรเมศวร์ กองสมบัติ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองหิน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสาม ทำความรู้จักกับคลังสื่อโอเบค ระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล โอเบค Content Center เป็นระบบคลังสื่อที่เป็นศูนย์รวมสื่อการเรียนการสอนของคุณครูจากทั่วประเทศ เพื่อเป็นการสร้างแหล่งการเรียนรู้ที่ทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจัดทำขึ้น โดยจะแบ่งเป็น สอง รูปแบบในการดำเนินงาน คือ หนึ่ง ครูผู้สร้างสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล สอง ครูผู้ใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการเพิ่มผู้ขับเคลื่อนระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลขึ้นมา นั่นก็คือการขับเคลื่อนในระดับสถานศึกษาและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ซึ่งทางหน่วยงานสามารถดำเนินการและจัดทำเป็นรายงานผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศหรือ Best Practice เพื่อส่งประกวดขอรับรางวัลในระดับต่างๆได้ การขับเคลื่อนระบบคลังสื่อระดับสถานศึกษา หนึ่ง ผู้บริหารสถานศึกษาต้องทำความเข้าใจและเรียนรู้บริบทภาพรวมของตัวระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล การใช้งานในระบบและรูปแบบต่างๆ สอง ดำเนินการประชุมคณะครูแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในสถานศึกษา พี แอล ซี เพื่อนำเรื่องของการนำระบบคลังสื่อเข้าไปบูรณาการกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน สาม สถานศึกษาอาจจัดโครงการพัฒนาบุคลากรโดยเชิญวิทยากรจากภายนอก เช่น ครูต้นแบบจากโรงเรียนที่เป็นแกนนำหรือศึกษานิเทศเข้ามาให้ความรู้และพาคณะครูสมัครเข้าใช้งานในระบบ รวมถึงการอัปโหลดสื่อการสอนที่คุณครูสร้างขึ้น สี่ การนิเทศติดตามการใช้งานโดยท่านผู้บริหาร หัวหน้ากลุ่มบริหารวิชาการ ในการนำระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลเข้าไปปรับใช้ในกระบวนการจัดการเรียนการสอนของคณะครูแต่ละห้องเรียน ในช่วงแรกทางสถานศึกษาอาจยังไม่คาดหวังผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้เป็นการพัฒนาและขับเคลื่อนตามความเหมาะสมและบริบทของสถานศึกษาในภาพรวมนั้นๆ ห้า สถานศึกษาส่งเสริมให้คณะครูที่นำระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลไปปรับใช้ หรือคณะครูที่สร้างสื่อลงในระบบจัดทำรายงานวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศหรือ Best Practice ของตนเอง และส่งประกวดตามระยะเวลาหรือช่วงเวลาที่ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประกาศรับสมัคร หก ผู้บริหารสถานศึกษาดำเนินการรวบรวมข้อมูลต่างๆ และจัดทำเป็นรูปเล่มรายงานวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศหรือ Best Practice ประเภทผู้ขับเคลื่อนระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลระดับสถานศึกษา และรับการนิเทศติดตามข้อเสนอแนะจากทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาต่อไป ตัวอย่าง Best Practice ของโรงเรียนบ้านหนองหิน เรื่องการขับเคลื่อนระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลระดับสถานศึกษา โอ บี อี ซี Content Center ด้วยการใช้สื่อการสอนอย่างเป็นระบบ โดยใช้แบบจำลอง Azure Model โรงเรียนบ้านหนองหิน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สาม โรงเรียนบ้านหนองหินได้มีการนำรูปแบบจำลอง Azure Model มาเป็นแกนหลักในการขับเคลื่อนระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลดังนี้ A. Analyze Learner การวิเคราะห์ผู้เรียน ครูผู้สอนแต่ละท่านจะมีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล รวมถึงห้องเรียนในการจัดการเรียนการสอนนั้นๆ เพื่อจัดหาสื่อการสอนหรือรูปแบบการสอนที่มีความเหมาะสม S. State Objective การกำหนดจุดมุ่งหมาย ซึ่งจะปรากฏในแผนการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอนในรายวิชาหรือคาบเรียนนั้นๆ S. Select Instructional Methods Media and Material การกำหนดสื่อการเรียนการสอน ภายหลังจากการสร้างรูปแบบการเรียนการสอนในแผนการจัดการเรียนรู้ คุณครูจะมีการกำหนดหรือเลือกใช้สื่อการเรียนการสอนที่ตอบสนองความต้องการ หรือตอบสนองเนื้อหานั้นๆ U. Utilize Media and Material กิจกรรมการใช้สื่อการเรียนการสอน ซึ่งจะแบ่งเป็นรูปแบบการจัดการเรียนการสอน เช่น รูปแบบ ห้า อี รูปแบบเกมการศึกษา หรือรูปแบบสเต็มศึกษา แล้วแต่รายวิชา R. Requires Learner Participation การกำหนดพฤติกรรมการตอบสนองของผู้เรียน ซึ่งจะปรากฏในเมื่อหลังจากการจัดการเรียนการสอนในคาบนั้นๆ จะพบว่าห้องเรียนนั้นจะเป็นห้องเรียนแห่งการตอบคำถาม ห้องเรียนแห่งการค้นคว้า ห้องเรียนแห่งการทดลอง หรือห้องเรียนของการแสวงหาความรู้ E. Evaluate and Revise การประเมินผล ซึ่งจะเป็นการประเมินผลหรือการบันทึกหลังสอนของคุณครูแต่ละท่าน รวมถึงการสะท้อนปัญหาหรือสะท้อนแนวคิด รูปแบบการจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาและต่อยอดในการจัดการเรียนการสอนในครั้งต่อๆไป ภาพการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านหนองหินมีการจัดโครงการพัฒนาบุคลากร โครงการพัฒนาและส่งเสริมการใช้ระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล โอ บี อี ซี Content Center ในระดับสถานศึกษา มีการออกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานขับเคลื่อนในระดับสถานศึกษา และมีการจัดอบรมให้ความรู้กับคณะครูในโรงเรียน โดยมีครูแกนนำเป็นวิทยากร พาคณะครูในโรงเรียนสมัครเข้าใช้งาน รวมถึงการอัปโหลดสื่อการสอนที่สร้างขึ้น และการดาวน์โหลดสื่อการสอนในระบบมาปรับใช้ในกระบวนการจัดการเรียนการสอน ทางโรงเรียนมีการสร้างแบบประเมินความพึงพอใจภายหลังจากการอบรมของคณะครู และมีการมอบเกียรติบัตรให้กับคณะครูที่ผ่านการอบรม เพื่อนำไปแนบในการสร้างเป็น Best Practice ส่งเข้าประกวดในระดับต่างๆ ทางโรงเรียนมีการจัดอบรม และมีการให้คุณครูส่งรายงานการสมัครเข้าใช้งานผ่านเข้ามาในระบบกลุ่มไลน์ของทางโรงเรียน เพื่อเป็นการเช็คจำนวนและการรวบรวมยอดของการสมัครเข้าใช้งานในระบบ โอ บี อี ซี Content Center ผลงานและความสำเร็จ หลังจากการขับเคลื่อนระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่ามีจำนวนบุคลากรที่เป็นผู้ผลิตสื่อเพิ่มขึ้นเป็น หก คน และผู้ใช้สื่อเพิ่มขึ้นเป็น สิบ คน ซึ่งคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบ ของบุคลากรทั้งหมดของโรงเรียนบ้านหนองหิน และโรงเรียนบ้านหนองหินได้รับรางวัลระดับดีเด่น การขับเคลื่อนระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลในระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สาม และได้รับเกียรติให้ไปจัดแสดงเทศกาลที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลโคราช รวมถึงคณะครูและบุคลากรได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน ผลงานที่มีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศหรือ Best Practice ประเภทครูผู้ใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยได้รับเกียรติบัตรจากทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รวมถึงคณะครูและบุคลากรอีกหลายท่านที่ส่งผลงานเข้าประกวดในระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและได้รับรางวัล ซึ่งเป็นเครื่องการันตีความสำเร็จที่ทางโรงเรียนได้ดำเนินการขับเคลื่อนระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางโรงเรียนขอเป็นกำลังใจให้ผู้บริหารและคณะครูที่พร้อมจะขับเคลื่อนระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล โอ เบค Content Center และร่วมพัฒนาสร้างนวัตกรรมผลงานให้เป็น Best Practice ของตนเองและสถานศึกษาต่อไป ขอบคุณครับ